เมื่อวานนี้อันเนื่องมาจากฟ้าฝนนี่เราประมาณไม่ได้นะพี่น้องที่จังหวัดยาลาเมาื่อวานนี้ทราบว่าได้เกิดกรณีน้ำป่าอามันท่วมทางเบี่ยงและปรากฏว่าฐานพราน,าานรประสบเหตุคือใช้รถยนต์ส่วนตัวกำลังขับกับฐานระหว่างขับรถผ่านบริเวณบ้านกือลอง รถพลดาดท่าตกทางเบี่ยงระหว่างบ้านคือลองกับบ้านนิคมที่ตะบนตลิ่งชั้นบรนนังสตายลาคือกำลังขับผ่านนะคะเป็นจังหวะที่มีน้ําป่าหลากมาพอดีนะคะเบื้องต้นเนี่ยรถที่ประสบเหตุเป็นกระบะสีดำสี่ประตูเป็นรถส่วนตัวของทหารทรานะคะ่ะระหว่างขับทางเบี่ยง เส้นทางหลักกำลังซ่อมซามซ่อมสะพานผู้รับเหมาเนี่ยทำเส้นทางเบี่ยงเอาไว้ให้ชาวบ้านใช้สัญจรชั่วคราวแต่ช่องทางมันถูกน้ำกัดเซาะจนซุดค่ะและหลุดไปต่อหน้าในที่สุดเนี่ยค่ะพัดต,ตกลงไปางไไทางทางต้องเอารถอีกคันมาดึงขึ้นนะคะ<อ>ใช้สลิงในการดึง,งทีนี้ช่วงระหว่างกำลังดึงนี่แหะค่ะปรากฏว่าน้ำพัดเอารถไปต่อหน้าต่อตาเลยคือสายสลิงที่ดึงรถเนี่ยขาดปรากฏ รถทั้งคันลอยไปกับน้ำนะคะแต่ว่าตัวคนขับเนี่ยปลอดภัยค่ะนั่นก็แปลว่าตอนล่างมีฝนตกอยู่นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยช่วงที่ดึงแล้วนะน้ำมันแรง สลิงขาดค่ะไปแล้ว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 ,ลวมาชมนอแลสุดท้ายทางเบี่ยงเส้นนี้ก็ถูกน้ำกระซอกขาดไม่สามารถใช้การได้แล้วทั้งทางหลักทั้งทางเบี่ยงท่านผู้ชมฮะ